เนื่องด้วยนโยบายของบริษัทวิริยะประกันภัยนะคะ ต้องการให้ประชาชนทุกเชื้อชาติทุกศาสนา สามารถเข้าถึงผลิตภัณฑ์การบริการประกันวินาศภัย และทางผู้บริหารได้เล็งเห็นความสำคัญกับกลุ่มพี่น้องมุสลิมนะคะ ต้องการให้มุสลิมมีหลักประกันที่มั่นคง ด้วยผลิตภัณฑ์การบริการวินาศภัยที่ถูกต้องตามหลักการศาสนาอิสลาม เพื่อบรรเทาความเสี่ยง และเวลาเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะคะ ก็จะปิดความเสี่ยงตรงนี้ได้ อันนี้จึงเป็นที่มาของการจัดตั้งโครงการวิริยะตะกาฟุลค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันกาญจนาเอี่ยมโสภานะคะ ผู้จัดการโครงการวิริยะตะกาฟุลค่ะ คณะกรรมการของวิริยะตะกาฟุลนะคะ ประกอบไปด้วยสี่ท่านนะคะ ท่านแรกก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอับดุลลอฮ์หนุ่มสุขนะคะ เป็นประธานนะคะ กรรมการ ท่านที่สองนะคะ อาจารย์อาลีเสือสมิงนะคะ เป็นกรรมการนะคะ ท่านที่สามอาจารย์มีมิตรรอมานะคะ ท่านเป็นเลขานุการและกรรมการ และท่านที่สี่ท่านสุดท้าย ดรสมิธอีซอเป็นกรรมการ ซึ่งทั้งสี่ท่านเนี่ยมีหน้าที่ให้คำปรึกษาให้คำแนะนำในเรื่องการจัดตั้งวิริยะตะกาฟุลตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ แล้วท่านก็ยังเป็นผู้ที่ให้กำกับและดูแลโครงการวิริยะตะกาฟุลให้ถูกต้องตามหลักการของศาสนาอิสลามค่ะ ผลิตภัณฑ์ของวิริยะตะกาฟุลนะคะ ไม่ได้มีความแตกต่างกับผลิตภัณฑ์ของวิริยะปกตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านเรื่องเงินสมทบตะกาฟุลที่เข้ามา เงื่อนไขและความคุ้มครองทุกอย่างเป็นมาตรฐานเดียวกับวิริยะประกันภัย แต่จะมีความแตกต่างในเรื่องช่องทางการลงทุนเรื่องการเงิน ซึ่งเราจะต้องนำเงินตัวนี้มาบริหารจัดการที่ถูกต้องตามหลักศาสนาอิสลาม ซึ่งโครงการวิริยะตะกาฟุลปัจจุบันเราได้มีคณะกรรมการเป็นผู้กำกับและดูแลโครงการให้ถูกต้องตามหลักศาสนาอิสลามค่ะ ผลิตภัณฑ์ของวิริยะตะกาฟุลนะคะ ตอนนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ตะกาฟุลนะคะ รถยนต์ ตะกาฟุลอัคคีภัยที่อยู่อาศัย ตะกาฟุลอัคคีภัยสำหรับธุรกิจนะคะ ตะกาฟุลอุบัติเหตุ และตะกาฟุลสุขภาพนะคะสำหรับคนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามด้วยช่องทาง สาม ช่องทางดังนี้นะคะ หนึ่ง ผ่านตัวแทนนายหน้าของบริษัทวิริยะประกันภัยทั่วประเทศนะคะ สอง ผ่านช่องทางธนาคารอิสลาม และ สาม ผ่านที่สาขาของวิริยะประกันภัยทั่วประเทศค่ะ